แล้วก็อยู่ในพื้นที่ศูนย์เด็ก
ศูนย์เด็ก
ครับ
ศูนย์เด็กใช่ไหม
สอบการ
ครับ
แจ้งแผนการอพยพให้ แต่
ก็
มาตรงถึงมาตอนจะแนวไหน
เหรอ
ครับประชุมพอดีไหน
อ๋อ
พอดีมาเอาหมู่บ้านนี้ครับ
สามหมู่บ้านจริงๆแล้วในวันนั้นคุยกับทางผู้กำกับกับทหารเอ้กับตชดเนี่ย เขาเขาอยากให้ ใช้นอกพื้นที่อำเภอเราอ่ะ เกินสามสิบโลเราก็เลยไปใช้ขอที่นางรอง
มันครับเขามันมันบ่เคยขี่
เป็นแผนหลัก ภาพเดิมเนี่ยยังตรงไหนใช้ได้ไหมหรือถ้าใช้ไม่ได้อาจจะ
ครับ
ทีนี้ลองประสานดูถ้าน้ำเนิ้มนี่อาจจะต้องขอรถทางเทศบาล
ก็ได้ อยู่ค่อยเป็นเป็นหมู่กัน
มันสำคัญที่แผนเป็นเหตุที่เกี่ยวกับผู้เรียนอะ
เป็นบ่ายโมง
ครับ
โดรน ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ขนาด
เขาอัดหน้าแนวเต็มแล้ว อ๋อเต็มเลยใช่ไหมเรือของเรา ของเรา ของของเราเนี่ยกี่จุดนะสี่
อ่า ลอยเข้าไป ไป
ครับในส่วนพื้นที่อำเภอละหานทรายนะครับก็ถือว่าเป็นอำเภอชายแดนมีเขต ติดต่อกับทางกัมพูชานะครับระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตรนะครับของเราก็จะมีช่อง ช่องทางธรรมชาติอยู่หกช่องด้วยกันนะครับตรงนี้นี่ผมก็ได้กำชับนะครับโดยเฉพาะในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะ แต่ละหมู่บ้านนี่ทางอำเภอละหานทรายได้มีการจัดตั้งชุดชรบทุกหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับโดยใช้กลไกของชรบตัวนี้ในการ ตั้งเวรยามดูแลรักษาความสงบของหมู่บ้านพื้นที่หมู่บ้านนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ผิดสังเกตนะครับอันนี้ก็ สามารถรายงานให้อำเภอหรือสามารถรายงานกับทางหน่วยงานความมั่นคงได้โดยตรงนะครับ ก็ฝากว่ากรณีถ้าจะเกิดเหตุการณ์นะครับในกรณีการสู้รบกันนะครับอันนี้ก็คงจะขอให้ทางพี่น้องมั่นใจนะครับในภาครัฐในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเพื่อไม่ประมาทด้วยนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับในการที่จะเกิดถ้าเกิดเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยเราสามารถอพยพได้ทันท่วงทีนะอันนี้เราก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกำนันพี่บ้านแล้วก็ให้ไปชี้แจงกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ความ มั่นใจกับทางภาครัฐที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกับพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนการสอดส่องเฝ้าระวังตรงนี้เนี่ยก็ได้คุยกับทางกำนันพี่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าเราจะใช้กลไกของ ชรบเป็นหลักนะครับแล้วก็ ประชุมแต่ละหมู่บ้านก็ให้กำนันพี่บ้านเนี่ยให้พี่น้องนะครับช่วยเป็นหูเป็นตานะครับในกรณีถ้าเกิดมีสาสายทางฝั่งกัมพูชาขึ้นมาหาข่าวในพื้นที่เรานะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ไปกรีดยางช่วงกลางคืนใช่ไหมฮะอันนี้เขาจะสามารถที่จะเป็นหูเป็นตาเราได้ในกรณีถ้าเกิด พบเห็น ชาวกัมพูชาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ให้แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งทางทางอำเภอหรือทางสถานีตำรวจภูธรเพื่อจะได้ กำหนดมาตรการต่อไปฮะ